นี่ครับ สวัสดีครับ ผมมาสอนวิธีการติดฟิล์มไฟหน้า Pcx สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดนะครับ อันดับแรกนะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดนะครับผม เช็ดล้างความสะอาดก่อนนะครับ หรือถ้าลูกค้ามีแอลกอฮอล์ก็สามารถเช็ดได้นะครับผม ล้างความสะอาดก่อนนะครับ อย่าให้มันมีแว็กซี่หรืออะไรก็ตามที่ฟงที่ฝุ่นนะครับ เช็ดล้างให้เกลี้ยงก่อนนะครับผม อันนี้ล้างไปแล้วคร่าวๆ แต่เรามาฉีดน้ำแล้วเรามาเริ่มติดตั้งกันนะครับ ฟิล์มจะเป็นแผ่นอย่างนี้สำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวพื้นหลังจะเป็นนี้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวลอกให้ดูนะครับ จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ อ่า จะมีด้านหน้าอีกชั้นหนึ่ง นี่นะครับ จะมีด้านหน้าสำหรับตัวฟิล์มสำหรับรองการติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวพื้นหลังตัวฟิล์มอยู่ชิ้นกลางนะครับ ขั้นตอนการติดนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลอกตัวฟิล์มออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวหน้าเคลือบเราอย่าเพิ่งไปลอกมันออกมานะครับผมสำหรับใช้กันเวลาเรารีด จะได้ไม่มีรอยขนแมว นะครับผม แล้วเราก็ จับลอกมาครึ่งก่อนครับ แล้วก็เล็งให้ตรงกลางนะครับผมของตัววัสดุนะครับแปะตรงนี้ก่อนนะครับ แปะไปก่อน เราก็ใช้น้ำใช้ตอนติดใช้น้ำเปล่านะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าไปติดตั้งเอง แล้วกลัวว่าติดแล้วจะมีฟองอากาศ ก็เปลี่ยนเป็นน้ำยาก็ได้ครับ แต่ถ้าใช้น้ำยาเนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือการเก็บขอบ มันจะอยู่ไม่สนิท ต้องให้คุณลูกค้าเก็บให้ละเอียดเลยนะครับ ต้องใช้ไดร์เป่าผมเป่าช่วย แต่ถ้าคุณลูกค้าใช้น้ำเปล่าติด ต้องรีดแรงๆนะครับ นี่ครับ ยกขึ้นมาแล้วก็รีดอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ฉีดน้ำเปล่าเพิ่มไปสักนิดนึง เพราะอันนี้อาจจะแห้งแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย อาจจะแห้งแล้ว แล้วก็ฉีดให้มันทั่วๆ เยอะๆเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าติดไม่อยู่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆรีดตามรูป ตามรูปทรงเลยนะครับผม จะพอดีเลยนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ เราอาจต้องดึงสักนิดนึงนะครับ ดึงเพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งนะครับ ครับ แบบนึงนะครับ ถ้ามันเอียงระวังไม่ตรงแล้วต้องดึงขยับมาสักนิดนึงนะครับ นะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราวางเนี่ยครับที่ผมดึงขึ้นดึงลงนี่คือมันมีฟองอากาศนะครับเห็นไหมผมเลยต้องค่อยๆยกแล้วรีดใหม่ นะครับผม ค่อยๆรีดนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ อ่า ตรงไหนที่มันเกินมันจะมีช่วงเกินสักนิดนึงนะครับให้เราค่อยๆตัดออก เล็มออกได้นะครับถ้ามันเกินสักนิดนึง นะครับผมจะเผื่อขอบสักนิดนึงเพราะว่าเผื่อเวลาลูกค้าจะยัดเข้าไปในร่องชุดสีก็ได้หรือจะตัดตามขอบก็ได้ เพราะว่าถ้าผมไม่เผื่อขอบลูกค้าเวลาไปจับฟิล์มครับ มันจะเกิดมีคราบมือเวลาติดตั้งแล้วมันจะเห็นคราบ นี่ครับต่อไปเราใช้ไดร์เป่านะครับ แล้วค่อยรีดนะครับ รีดรีดแรงๆกดแรงๆเลยครับ อืมนี่ครับ นี่แค่นั้นเองครับ นี่มีฟองอากาศถ้ามีฟองจ้างอย่างกรณีติดไปแล้วแล้วมีฟองอากาศอย่างนี้ ให้เราค่อยๆแง้มตัวฟิล์มนะครับผม แล้วค่อยๆยกขึ้นมานะครับ แล้วก็รีดกลับไปเหมือนเดิม อ่าเรายังรีดไม่เกลี้ยงนะครับ ใช้น้ำเปล่าฉีดช่วยหน่อยอ่ามันแห้งละฉีดน้ำเข้าไป แล้วใช้ไดร์เป่า ใช้ไดร์เป่าผมทั่วไปก็สามารถติดตั้งได้นะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าไม่มีไดร์ผมจริงๆแนะนำให้ใช้ไฟแช็กก็ได้ครับผมแต่ไฟแช็กข้อควรระวังคือลนผ่านๆพอ อย่าลนนานๆมันจะอาจจะไปโดนชุดสีรถลูกค้าแล้วทำให้พลาสติกไหม้ได้นะครับ นี่แล้วก็เป่าเก็บขอบ นะครับผม นี่ครับ ถ้าเกิดมีปัญหายับฟองอากาศเรายกขึ้นมา นี่เราใช้ไดร์เป่า หรือใช้ไฟแช็กลนอย่างที่ผมบอกครับ รอยที่ยับอยู่ครับก็จะหายนะครับผม ส่วนตัวรีดถ้าคุณลูกค้าซื้อไปติดจากทางร้านนะครับถ้า ไปติดตั้งแล้วกลัวว่าไม่มีที่ติดไม่มีตัวรีดทางเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับผม ในราคาเพียงห้าสิบบาทนะครับตัวรีดติ๊กเกอร์นะครับ รีดฟิล์มรีดติ๊กเกอร์ได้หมดนะครับซื้อไปเก็บไว้ใช้ได้นะครับโอกาสหน้าก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เป่าไดร์เก็บขอบเลยนะครับผม อืม นี่นะครับ ครับผม เก็บขอบได้เลยนี่ ติดตั้งง่ายๆครับผมไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปจะติดไม่ได้นะครับถ้าลูกค้าใจเย็นนะครับผมยังไงก็ต้องติดได้ผมรับรองนะครับ นี่ครับ อ่าเป็นไงครับเนี่ยครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยเหลือแค่เก็บขอบเดี๋ยวเราค่อยเก็บให้ดูเดี๋ยวเรามาทำฝั่งนี้ก่อนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมาดูฝั่งนี้กันอีกรอบหนึ่งเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยครับ ฉีดน้ำลงไปนะครับอ่า แล้วเราก็รีดเหมือนเดิมครับผม ยิ่งใช้น้ำเยอะในการติดตั้งเวลารีดนะครับมันจะง่ายนะครับผมผมบอก แจ้งไว้ก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอดีเป๊ะ ตรงนี้ที่มันจะมีช่วงเว้าโค้งย่นเพราะว่า โคมไฟหน้ารถนะครับมันจะมีช่วง slope ลงมาเวลาติดลงไปแล้วช่วงนี้จะโก่งขึ้นนิดนึง ให้คุณลูกค้าครับใช้น้ำฉีดนะครับ ฉีดเข้าไป จะใช้ไดร์เป่าหรือใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับผม ค่อยๆลนอย่างที่ผมบอกนะครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับต่อให้ย่นแค่นี้เราก็จับนิดนึงนะครับแล้วใช้ไดร์เป่า ช่วยสักนิดนึงให้ให้ฟิล์มมันนิ่มตัว อ่าแล้วก็ค่อยรีด ทีละนิดทีนิดไม่ใช่รีดทีเดียวหมดเลยนะครับ จะมีโอกาสย่นได้อ่าแล้วก็ค่อยรีดออก ยกขึ้นมานะครับ รีดออก นี่นะครับ ต่อได้ครับ ขั้นตอนการติด มีอยู่แค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับ หรือถ้าคุณลูกค้ากลัวติดไม่ได้จริงๆทางร้านเรามีบริการติดตั้งให้ฟรี นะครับผม นี่ครับนี่ที่ผมกดย้ำๆคือไล่ฟองอากาศจากด้านในที่ใช้ตอนน้ำติดไล่ออกมานะครับผม นี่ครับอันนี้ติดหน้าเรียบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า มีน้ำขั้นตอนต่อไปคือเก็บขอบทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ การเก็บขอบนะครับให้เราเป่าเก็บขอบอย่างนี้ก่อนนะครับอันดับแรกขั้นตอนแรกนะครับ เป่าอ่าอย่างเรามาเห็นเนี่ย เราติดแล้วเรามีฟองอากาศ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะติดใหม่ เราเห็นฟองอากาศกลัวจะไม่เนียนเราไม่ต้องรีบเราลอกออกมาอย่างนี้ ใช้น้ำเปล่าฉีด เห็นไหมครับ เราสามารถรีดกลับไปได้ใหม่ครับผม ไม่ต้องกลัวว่าฟิล์มทางร้านจะ ลอกแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ลอกมาสามารถกลับไปติดได้ใหม่อ่า นี่นะครับแต่ถ้าลอกออกมาแล้วมีขี้ฝุ่นอันนี้ต้องระวังนะครับ ดึงมา ฟองอากาศเห็นไหมครับ ใช้น้ำเปล่าอ่ะเราต้องใช้แรงเยอะหน่อย แต่ถ้าใช้น้ำยาเราไม่ต้องใช้แรงเยอะครับแต่ข้อเสียคือเนี่ยตามขอบพวกเนี้ยมันจะแห้งช้า เราก็ใช้น้ำเปล่าช่วยล้างออกก็ได้ เนี่ยครับแล้วก็มาเก็บขอบกันละอ่า เก็บขอบให้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คันนี้ติดสีฟ้าให้บิดนะครับผม จะออกนวลๆหน่อยนะครับ จากสีไฟเดิมเป็นสีขาวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรา อ่า เก็บขอบกันก่อน อ่า เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับ สังเกตดูนะครับ ปลายทั้งสองข้างมันจะเกิน เดี๋ยวเราต้องกรีดออกสักนิดนึง ตอนกรีดนะครับ ลูกค้าใช้มีดโกนหนวดก็ได้ครับ หรือว่ามีดคัตเตอร์ที่แบบคมๆหน่อยครับ ใช้เอามาตัด เพราะว่ามันสามารถกรีดได้ แต่ต้องควรระวังระวังโดนชุดสีแค่นั้นเองนะครับ นี่เราก็ลอกมาครับ ลอกหน้าเครื่องออกมาได้เลยครับ ใส่วิ้งไหมครับ นี่เงาเงาเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็มาเก็บขอบ อีกรอบนึงนะครับ กดลงไปในร่อง เปิดเนี่ยครับ สามารถกดเป็นร่องนี้ได้ เวลาลูกค้าไปอัดฉีดมันจะได้ไม่หลุดนะครับผม อ่า นะครับ เอายัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย นี่ครับ ยัดเข้าไปได้เลยครับ มา บางทีก็ไม่ต้องกรีดได้เลย ก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ในร่องเลย อ่า เห็นไหม เข้าไป ให้อยู่ในเนื้อตัวโคมด้านใน เวลาลูกค้าล้างแล้วอัดฉีด ไม่ต้องกลัวใดๆว่าจะหลุดนะครับ นี่ครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับผม นี่ ไม่ต้องกรีดก็ยัดเข้าไปได้ หรือคุณลูกค้ากลัวว่าไม่เนียน ลูกค้าก็สามารถกรีดกรีดตามร่องตัวนี้ได้ แต่ผมจะแนะนำถ้ายัดจะสวยกว่า จะเนียนกว่า ตรงที่ว่ามันอยู่สนิทเวลาลูกค้าไปอัดฉีดตามร้านรถตามร้านคาแคร์นะครับ มันจะไม่หลุด นี่ครับ ยัดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ จะพอดีเลยปลื้ด แล้วก็มาเก็บตรงนี้หน่อย ตรงนี้ตรงตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าให้มันมีร่องนะครับ มันจะมีร่องอยู่ช่วงร่องสองร่อง ให้เราใช้ไดร์ครับ เป่าหรือใช้ตัวรีดครับ กดเข้าไปในมุม ค้างไว้สักประมาณห้า ห้าวิสิบวิก็ได้ครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วยกออกมา แล้วมันจะลงไปในร่อง อ่า นี่ครับ แล้วก็เช็ดน้ำออกครับขั้นตอนสุดท้าย โอเค เรียบร้อยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อย